YouTube Channel หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนที่ สี่สิบหก สอนการใส่ PIN จาก Google AdSense บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิโนวา ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใส่โค้ด PIN นะครับของ Google AdSense บนมือถือของเรานั่นเองนะ เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนของคลิปนี้นะจะมี playlist นะสอนวิดีโอมากมายหลายซีรีส์นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ ตอนบวกๆนะครับ ไปติดตามชมกันได้นะครับ โอเค ก็เปิดหน้าต่างนะครับ Google นะครับ AdSense นะครับที่เราล็อกอินไว้นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาเลยนะครับ จะมีคำว่า ยืนยันที่อยู่นะครับสำหรับการเรียกเก็บเงินของคุณนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดนะครับที่ส่งไปแล้วนะครับนะแล้วยังไม่ได้ในครั้งแรกนะครับ เราสามารถส่งนะครับให้ทาง Google นะครับนะส่งโค้ดมาได้อีกทีนะครับ หลังจากที่เขานะครับส่งไปนะครับนับ สาม สัปดาห์นะครับต่อมานะครับนะอย่างเช่นถ้าตอนนี้เลขอยู่หน้าจอคือวันที่ สิบหก ใช่ไหมครับ สิบหก ตุลานะครับ สองพันยี่สิบ นะฮะก็บวกไปนะครับอีก สาม สัปดาห์นะครับ เราก็สามารถกดนะครับให้ทาง Google นะครับส่งมาให้อีกหนึ่งใบนะครับ ถ้าไปรษณีย์ยังไม่ส่งมานะจ๊ะ โอเคนะครับ กดยืนยันไปเลยนะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราสามารถนะครับเนี่ยใส่ได้นะครับ สาม ครั้งนะครับ ถ้าใส่แล้วผิดพลาดนะครับนะ จะทำให้เราไม่สามารถรับโฆษณาได้นะ เออ นะฮะ อย่าใส่มั่วนะจ๊ะ นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีนะครับ ปุ่มนะ เขียนว่าส่ง PIN อีกครั้งนะครับ ต้องรอ สาม สัปดาห์นะ เดี๋ยวใส่ PIN เลยครับ ไม่รอนะ นะฮะ ใส่ PIN ทันทีเลยนะครับ เพิ่งจะได้มานะครับ นะ นะจ๊ะ โอเคนะครับ เอ๊ะ ทำไมเป็นสี่อย่างนี้ นะครับ ถ้าใส่ครบหกตัวนะครับ หน้าต่างนะครับ ด้านล่างปุ่มนะครับ จะมีคำว่าส่งนะฮะ เราสามารถกดยืนยันไปได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ สีเขียวๆนะครับ ยืนยันที่อยู่นะครับสำหรับคุณเรียบร้อยแล้วนะครับนะ แล้วหน้าต่างนั้นก็จะหายไปนะครับเนี่ยนะฮะกด refresh ดูครับนะนะมาดูการ refresh กันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับนะจะเป็นยังไงหายไปยัง ตอนนี้นะครับยืนยันที่อยู่หายไปแล้วนะนะนะครับหายไปแล้วนะครับเนี่ยหายไปแล้วนะนะครับช่องช่องที่อยู่นะครับเนี่ยตรงการเรียกเก็บเงินนะครับนะด้านบนไม่มีสีแดงเตือนแล้วนะนะมาดูเปอร์เซ็นต์กันดีกว่านะครับ ตอนนี้เขายังไม่ส่งนะครับเพราะว่าทาง Google นะครับจะจ่ายเงินทุกวันที่สิบห้านะของเดือนนะหรือตัดยอดนะครับนะครบหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับนะฮะก็รอไปครับผมไม่รีบนะครับเหมือนกระปุกนะครับเป็นกระปุกนกฮูกนะจ๊ะโอเคนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ